เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เก่าได้กัน
ต้นข้างหลังครับต้นข้างหลังต้นข้างหลังครับ เข้าเข้าเข้า โอ้
เอาแล้วแล้วแล้ว
เอาแล้วอาจารย์
เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ต้นไหนไปดูดิ ไล่ตั้งแต่ต้นไหนไปไล่มาท่านผอคนไหน ไปพามาดูดิต้นไหนต้นที่เดิน ไปดิไป ไปพาที่ต้นไหนต้นแรก ไปนำไปต้นไหนต้นแรก
ของอะไรครับพ่อ ผมว่าต้นแรกนี่นะครับ
อ่าเอานำไป
หนึ่ง สอง
อันนู้นใช่ไหม เก้าโอเคครบ ไปทำป้ายใหม่ ทั้งเก้าต้น นะเก้าคือชีวิตถ้าแปดสิ้นชีวิต ถ้าเหลือแปดพอจะสิ้นชีวิต
ใช่ด้วย
รักษาไว้ดีนะครับเดี๋ยวตะปูมาตอกมาตัดยาก
บ้านนู้นก็ปลูกต้นเล็กต้นน้อยไว้หน่อยก็ปลูกฝั่งนู้นก็ปลูก
แหล่งน้ำได้ดี นี่ลำเปล่า ครับ ทำสังกะสี แล้วก็ตี ผมมันดุ่มมันก็เป็นอักษรแหละมันเป็นอักษรประดิษฐ์ คุณจะเอาบุกขึ้นแล้วถ้าคุณถ่ายรูปวันนี้คุณมีเก้าต้น ถ้าเหลือแปดชีวิต ไม่รู้ไม่รู้อ่ะวันเนี้ย
กรรมการทางศาลด้วยหลายคน
นะอันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันนะ ดูให้เรียบร้อยนะอย่าไปตัดอย่าไปขอตัดไม่ต้องเอาเงินมาที่เป็นปัญหานะคือเอาเงินมาบุกในที่มันไม่ใช่หรอกไม่ต้องการเงินหรอกต้องการอย่างอื่นมากกว่าที่เป็นข่าวนี่ ผมบอกให้ชื่อเลยถ้าเงินแสนบาทมันไม่ใช่ เงินอื่นไม่ต้อง อย่าถือโอกาสเมื่อกี้ผมก็พูดที่โรงเรียนห้วยเม็ก ถ้าอยากจะตัดต้นไม้ คุณตัดในที่คุณ คุณปลูกคุณถ้าชีวิตนี้คุณตัด
แต่เล็กซุ่มมันรอพระแม่ไปเผอเขย่ามาไว้ที่แม่ศาลานี่ ที่แม่ เจ้าย่านเล็ก
ใครก็ตัด พ่อกันอยู่แถวนี้ป่ะครับ
หมอแพทย์
อ๋อ